ยายแดงดูนะเขาออกกำลังกายอยู่ อ่ะหนึ่งสองสาม นี่คือผู้ให้กำลังใจเอายายแดงดูพี่เปา
นี่ต้องมีของมา
อ่ะทับขาเอาเริ่มเอาพี่เปาลง พี่เปาลงเนื้อเริ่มหนึ่งเออ คือได้แต่คอขึ้นมา <laughs> คอกับว่าขึ้น
อ๋อ ไม่ได้
ที่จอยบ่ โอ้ยตายเซ ไปแรงก็โซนอย่ามือแรง อ้วนล่ะอ้วนล่ะ เวลาอยู่ยายแดงดูเขาออกกำลังกายเขาลองจะลดความอ้วน ตายได้บ่ ไหวบ่อะ ไหวบ่ ว่าเดี๋ยวว่าแต่แล้วเออเหรอเออเหรอยายแดงดูนะเขาผอมแน่เลยเขาผอมแน่นอนเลยมางวดนี้เออล่ะ
ฮะ
ร่วงเต็ม
มันกำลังโคบอยู่โคบ
ไปลักบักจิดา
กำลังสิโคบ
เอาบักม่วงเอาเจ้าคือว่าเบอร์มันคือเหลียงดีแต่ส้น
มันก็เจ็บไปหลายแล้วย่างกินมาทัน
ข้างในบ้านตาก็เยอะ
เจ้าบ่สอยติ
บ่
มันร่วงนี่ร่วงเยอะ
เอ อ
สอยเมื่อกี้สอยมา10 กว่าลูก
มันก็แซ่บอยู่ได้ล่ะ
ได้อร่อยอยู่
แต่ว่ามันน้อยๆเนื้อมัน
เนื้อมันน้อย
ไหน
โอ้
เม็ดมันใหญ่
บ่เบิ่งบักม่วงเลยเจ้าเนี่ย
เบิ่งเจ็บตัวมือแล้วมันตั้งแต่เจ็บตัวมือนี่ละ โอ้ยเป็นลบ
<laughs>